ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับกะลาวพัฒนาก็ออกแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมจะพามาคุยกัน หลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาออกเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะ0 โอ้204 856นะพี่น้อง ครับส่วนเลขล่างก็ออก48นะครับ ครับก็มีอาจารย์เข้ากับอาจารย์หลุดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสรุปเนาะพี่น้องเด่นเก้า เก้าบ่มานะครับมา8มาตัวรอง นะครับ ส่วนเต็มหน่อยก็มาได้พี่น้องบ่5 6 6 5เห็นบ่ครับ เนี่ย6 5 5 6เต็มหน่อยก็มาได้ นะครับเนาะ ครับ ครับพ่อเตรียมสิพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดนะพี่น้อง นะครับเอานี่พ่อเตรียมกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อเด่นเก่าเก่าบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับ มา8ครับ เอาเตรียมพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดนะครับ แต่ว่าบ่ชัดไปในพี่น้องคิดจังซี่เนาะ ครับนี่ปู07ได้พี่น้องเด้อปู07ครับปู07บนล่างวิ่งรูด7กับ8 7กับ8ก็มา8นะพี่น้อง ส่วน7บ่มานะครับ จับคู่มี82 83 87จับคู่หลุดนะพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะปู07นะครับ เอา ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับ ชัดเจนว่าพี่น้อง <laughs> เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง นะครับอันนี้พ่อแต้มเสียออกเท่านั้นพี่น้องเนาะ มัน บ่ชัด เขาก็รู้ๆกันนั่นแหละเนาะ ครับเบิกจะสีมันค่อยชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่รุดนะครับ ปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ อยู่ต่อกันเลยปูโคราชบนล่างวิ่งรูด0กับ1 0กับ1กับโบมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุด ครับจับคู่กับรุดไปนะพี่น้องปู่โคราช ครับเอามีเขามีรุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน นะครับ ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธเราก็มาตามกันต่อยพี่น้อง บ่าวแหลมพารวยพี่น้อง บ่าวแหลมพารวยบนล่างวิ่งรูด8ตัวเดียวพี่น้องมาเลย8ฟันเน้นๆ82พี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะออก48ล่าง แต่ว่า8นี่ถ้าวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมันก็ดีใจนะครับเด้อสายวิ่งสายหลุดนะครับเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดของบ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนปาตันนะครับ เอาพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ บ่าวแหลมพารวยเข้าเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวย สุดใจพารวยพี่น้อง เลขชุดวิ่งนี่เข่าได้ครับเด้อ56 65นี่ก็มา4ก็มา8ก็มานะครับ แต่ว่าบนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่6 6ก็มาพี่น้อง9หลุด ครับส่วนจับคู่มี94นะครับออก48ล่าง นะครับ เอาจับคู่หลุดเนาะของสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับเอาข้อแต้มกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะชุดวินนี่เขาเบิดเลยพี่น้อง ชุดวินนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะของสุดใจพารวย เอา วันพุธเราก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดี เซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด0กับ7 0กับโบมา7กับโบมาเนาะครับเนาะหลุดนะครับ ครับจับคู่กะโอ้ไก่เคียงนะพี่น้องเนาะ75 76ออก56โอ้ ครับ เอาขอเตียบก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนนาดีเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดเขาก็บ่ว่ากันพี่น้อง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษ ครับพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด3กับ9 3กับโบมาเนาะพี่น้องเนาะเก่ากับโบมา แต่ว่าชุดวินนะครับ ครับมี4มี8อยู่พี่น้องแต่ว่าอาจารย์ ปู่เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้4884นะพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าจับเบิดเก้าคู่ เอาจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ ครับพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูด9กับ8เน้นที่9เก่าบ่มาพี่น้อง มา8นะครับ จับคู่กับเข่านะครับเด้อ8 4 4 8ครับเลขออก48แต่ว่าพอแหล่เพิ่นให้มา8 4ครับเข้าตัวกลับนะครับ ครับตัวเน้นเน้นบ่เข่าพี่น้องมาเน้นตัวบ่เข่า <laughs> ตัวเข่านี่นะครับเนาะเข้าตัวกลับเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนานะครับ เอาพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาไผโชคไผมันพ่อเตรียมก็ดีใจนำนะครับเด้อไผบ่โชคบ่มันก็ วันพุธมาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ฤาษี ปู่ฤาษี9ตัวเดียว โมมาสัมพี่น้องเนาะหลุดนะครับ ครับจับคู่กับ95 05 90 99จับคู่กับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะปู่ ฤาษีนะครับ เอาพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด9กับ2 9กับ2เน้นที่9โบมาพี่น้องเก้ากับโบมา2กับโบมา ครับชุดวินก็มีแต่8กับ6เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับลุดไปเนาะพี่น้อง ครับพอแจมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมง อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่9เก้ากับโบมานะพี่น้องเนาะ0กับโบมา ครับจับคู่กับหลุดไปนะพี่น้อง ครับนี่คือของอาจารย์เหม่ง ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับวันพุธห้องก็มาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง ครับมันกับบนนี้7นี้8นี้9อีดีแหละพี่น้องเนาะ <laughs> เอาอาจารย์จับคู่รุดอีกแล้วพี่น้องงวดนี้ บนล่างบนวิ่งรูด7กับ8กับมา8เนาะพี่น้องเนาะ8มาหลักร้อยก็ถือว่ามานะครับ สายวิ่งสายรูดส่วนล่างวิ่งรูด9 8กับ9กับมา4 8พี่น้อง ครับส่วนเก่าหลุดไปแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับพี่น้อง82 83ออก48นะครับเขาตะเลกวิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์เซียนคนริมทาง นะครับ พอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับวันพุธห้องกันมาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม อาจารย์กำแพงเพชร พี่น้องเข้าตรงๆเลยนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชร บนล่างวิ่งรูด4กับ1มา4พี่น้อง1บ่มาครับชุดวินนะครับ4มี8นะครับเนาะ5นี่ก็มีแต่5ตัวเดียว นะครับ ชุดวินเข้า4 8 8จับคู่นะครับ49 45 48เข้าตรงๆนะครับเด้อ อาจารย์ กำแพงเพชรนี่ครับ48เข้าล่างตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผ่โศกไผ่มันพอแต้มก็ดีแก่นะครับเด้อ ไผ่บ่โศกบ่มันเฮากะมันพุธเนาะพี่น้องเนาะมาตามกันต่ออีก นะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู578พี่น้อง ปู578บนล่างวิ่งรูด7กับ8 7กับ8ก็มา8นะพี่น้อง ครับส่วน7บ่มานะพี่น้องเนาะ ขับจับคู่ไม่8 3 8 5พี่น้องออก4 8ล่าง ครับจับคู่หลุดเนาะครับเนาะปู578ครับเลขโบเป่าโบเบิลครับงวดนี้ นะครับ พอแต้มกระข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู578เนาะครับเนาะ ครับ วันพุธเราก็มาตามกันต่ออีกพี่น้อง ไปต่อที่อาจารย์ วาปีปทุม เป็นจังไดพี่น้องบนล่างวิ่งรูด1กับ2 1กับ2บ่มาพี่น้องเนาะหลุด ครับส่วนเลขในนี่ก็มีแต่6กับ4นะครับจับคู่กันหลุดไป พี่น้องเนาะ ครับเอาพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนวาปีปทุมนะครับเนาะ ครับ หลุดไปงวดนี้พี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่45พี่น้อง ปู่45ฟันที่0ตัวเดียว นะครับบ่มาซ้ำ0พี่น้อง ครับส่วนจับคู่กระลุดไปนะพี่น้องเนาะโอ้ย5806ออก856นะครับ หลักร้อย8เข่านะพี่น้องเนาะหลักร้อย แต่ว่าหลัก10นี่ หลุดนะครับ เป็น0ครับเกือบจริงเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู45เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด9กับ1เน้นที่9โบมาพี่น้อง1กับโบมาเนาะครับเนาะ ครับจับคู่กะหลุดไปนะครับหนุ่มสวนยาง มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดโบยยังบ่สุดท้ายเซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด8กับ9 8กับ9ก็มา8นะพี่น้อง ส่วน9หลุดไปจับคู่กับเข่าได้พี่น้องเด้อ8 4แต่ว่าบ่ได้เน้นนะครับเป็นประเด็น92 93 82 83นะครับ เข้าตัวกับ84นะครับเนาะ ครับเลขออก48พี่น้อง เซียนหนองคายเข้าเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาไผกลับตัวไว้กันสิโศกสิมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อปันนะคือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับเป็นยังไงพี่น้อง พ่อแต้มเด่น92 93นะครับ เข้า48ตรงๆนะครับเด้อพ่อแต้ม ครับ48เข้าตรงๆนะครับเนาะ เก้าบ่มาบ่พี่น้อง พ่อแต้มประเด็นที่เก้าเก้าบ่มาซ้ำมา4ครับก็ถือว่าเข้า48ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโชคไผมานพ่อแต้มกะ ดีใจนำนะครับเด้อ ครับไผบ่โชคบ่มานกะ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่13ตามกันต่ออีกนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อแต้มนำเลยนะครับ เด้อช่องใหม่นะครับพ่อแต้มคนเดิมนะครับ ก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มากดติดตามให้พ่อแต้มแล้ว ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ เด้อ เอา ขอให้จงนอนหลับฝันดีนะพี่น้องเด้อบาดนี้ครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับไปพ้อกันอีกมื้ออื่นเช้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม